หลวงพ่อสุ่น สุนทโร วัดบางปลาหมอ อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านเป็นพระเกจิสายวิปัสสนากรรมฐาน มีสมาธิจิตสูงมาก มีวิชาอาคมเข้มขลัง ท่านได้ชื่อว่าเป็นพระหมอ สามารถรักษาโรคภัยให้แก่ญาติโยมให้หายได้ และมีความศักดิ์สิทธิ์ในการรดน้ำมนต์ ซึ่งก่อนที่ท่านจะรักษาใครนั้น จะตรวจดูด้วยญาณทิพย์ก่อนเสมอว่า ผู้ป่วยนั้นดวงถึงฆาตแล้วหรือยัง หากยังท่านจะทำการรักษาให้จนหายขาดทุกราย ส่วนผู้ที่ดวงถึงฆาตแล้วนั้น ท่านจะไม่ทำการรักษาด้วยถึงเวลาที่จะจากไปแล้ว ในสมัยที่หลวงพ่อสุ่นเป็นเจ้าอาวาส ท่านได้ทำการก่อสร้างบูรณปฏิสังขรณ์วัดจนรุ่งเรือง ท่านเป็นสามิกับหลวงพ่อปั้นวัดพิกุลโสคัน และหลวงพ่อเนียมวัดน้อย หลวงพ่อสุ่นท่านสอนศิษย์ด้วยกันสองรูปคือ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก และหลวงพ่อปานวัดบางนมโค โดยหลวงพ่อปานจะมีความใกล้ชิดกับท่านอย่างมาก ซึ่งท่านได้รับหลวงพ่อปานเป็นบุตรบุญธรรม และรับเป็นอุปัชฌาย์บวชให้ด้วย ท่านได้ถ่ายทอดวิชาสะเดาะกุญแจให้แก่หลวงพ่อปาน คาถาบทนี้มี 4 ตัวคือ นะมะพะทะ คือหัวใจธาตุทั้ง 4 ดินน้ำลมไฟ แต่ให้ภาวนาแปลงเป็น 8 ตัว เดินกลับไปกลับมา ซึ่งหลวงพ่อปานก็ฝึกจนสามารถทำได้ หลวงพ่อสุ่นท่านแสดงวิชาอาโปกสิณหรือกสิณน้ำให้หลวงพ่อปานดู โดยให้หลวงพ่อปานดูที่ตุ่มน้ำ ซึ่งมีน้ำเพียงครึ่งตุ่ม แล้วสักครู่น้ำในตุ่มก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเอง หลวงพ่อปานจึงได้รู้ถึงอำนาจแห่งกสิณน้ำในวาระนั้นเอง หลวงพ่อสุ่นนับว่ามีอิทธิปาฏิหาริย์สูงมาก บางครั้งท่านก็เรียกฝนให้มาตกได้ และเรียกไฟให้มาลุกอยู่ในภาชนะที่อยู่ตรงหน้าได้ สามารถเดินข้ามแม่น้ำให้เห็นกับตา หายตัวแทรกเข้าไปในฝากระดานกุฏิ ซึ่งวิชาต่างๆ ตลอดจนวิชาทางการแพทย์แผนโบราณ หลวงพ่อสุ่นได้ถ่ายทอดให้แก่หลวงพ่อปานจนหมดสิ้น และหลวงพ่อสุ่นยังได้เสกพระแสงประจำพระองค์ของรัชกาลที่ 6 บอกว่าหากพกปืนกระบอกนี้อยู่ ปืนอื่นก็จะยิงไม่ออก อาวุธทุกอย่างก็จะทำอันตรายพระองค์ไม่ได้เลย แล้วท่านก็จารลงที่กระหม่อมให้กับรัชกาลที่ 6 แล้วบอกให้มหาดเล็กลองยิงเดี๋ยวนั้นเลย ปรากฏว่ายิงไม่ออก ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ทรงเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมาก ทรงตรัสเรียกว่าพระอาจารย์ วัตถุมงคลของท่านมีการสร้างเป็นพระเนื้อดินเผา 3 แบบพิมพ์คือ 1. พระพิมพ์กลีบบัว แตกกรุเมื่อปี 2494 2. พระพิมพ์กลีบบัวฟันปลา คล้ายกับพิมพ์กลีบบัว แต่ปลายด้านบนสุดจะไม่ป้านไม่แหลมเช่นพิมพ์กลีบบัว 3. พระพิมพ์กลีบบัวปลายแหลม แตกกรุเมื่อปี 2528 นอกจากนี้ยังมีมีดหมอ ซึ่งเด่นในด้านแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี ปัจจุบันพระเครื่องของท่านเป็นที่หายากมาก เพราะชาวบางปลาหมอต่างหวงแหนเป็นอย่างยิ่ง ด้วยมีประสบการณ์ดีเยี่ยม และยังเป็นที่ร่ำลือว่าพระเครื่องของท่านสามารถป้องกันภัยจากลมพายุฝนฟ้าคะนองได้ดีมากอีกด้วย ท่านมรณภาพราวปี 2447 สิริอายุ 89 ปี ฝากกดติดตามกดหัวใจเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ และใครที่ต้องการเช่าบูชาพระเครื่องพระแท้ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ หรือมาที่เพจ Facebook และเว็บไซต์ Thaprachan ร้านพระเครื่องคุณเบญได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ